สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางชนกวรรณ ปิ่นทอง เจ้าพนักงานแรงงานนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันรับหน้าที่เป็นพิธีรับหน้าที่ในการรายงานกิจกรรมประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสประจำสัปดาห์นี้โดยมีข่าวดังนี้นะคะ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา นายชวลิต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้นายบัดดือโล ดือราแม นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ณ ห้องประชุมบางนราสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 25 นราธิวาส โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในการประชุม และในวันเดียวกันเวลา 13 นาฬิกานายชวลิตบุญญานุกูลกิจ ได้มอบหมายให้นายบัดดูโรดือราแม นิติกรชำนาญการเข้าร่วมชี้แจงกรอบแนวทางการปฏิบัติงานของอาสาสมัครแรงงาน รวมทั้งการชี้แจงกรอบภารกิจสำคัญของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเพื่อให้การขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายของแรงงาน และนโยบายของจังหวัดนราธิวาสเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ได้สร้างการรับรู้เรื่องสิทธิและหน้าที่ของลูกจ้างที่เข้าร่วมโครงการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ โดยภาครัฐและเอกชน
วันที่ 12 พฤศจิกายน 2563
นายพงศักดิ์แสงสุวรรณ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางวิลาวัลย์สุวรรณโกสัย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ได้ร่วมจัดรายการวิทยุในรายการรอบรู้เรื่องแรงงาน ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดนราธิวาส โดยมีเนื้อหาดังนี้ 1. การประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานประจำปี 2563 2. การประชาสัมพันธ์ให้ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากสถานประกอบกิจการที่ปิดกิจการสามารถเข้ารับคำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับสิทธิต่างๆของลูกจ้างได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส 3. การรับสมัครเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาอังกฤษ และ 4. การประชาสัมพันธ์การส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์แบบหุ้นส่วนในสถานประกอบกิจการ และในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดนราธิวาส ได้จัดกิจกรรมในวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤศจิกายน 2563 ได้จัดขึ้นณโรงเรียนบ้านมะนังกาหยี ตำบลมะนังตายอ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส โดยมีกิจกรรมการสาธิตการดับเพลิง การอพยพหนีไฟ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้กับนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน รวมทั้งการทาสีห้องสมุด และการมอบเกียรติบัตรให้กับสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปี 2563 จำนวน 2 แห่ง และสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2563 จำนวน 6 แห่ง สถานประกอบกิจการเข้าร่วมประกวดสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงานประจำปี 2563 ระดับประเทศจำนวน 2 แห่ง โดยในงานดังกล่าว มีนายบุญพาด รักนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในการจัดกิจกรรม ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวจำนวน 100 คน และในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 นายชวลิต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายข้าราชการและพนักงานราชการเข้าดำเนินการตรวจสอบสถานประกอบกิจการ The Better Express ซึ่งได้จดทะเบียนในนามบริษัท NK Lift จำกัด ประกอบกิจการขนส่งสินค้า จากการเข้าตรวจสอบพบว่ามีการเปิดสาขาในจังหวัดนราธิวาสจำนวน 3 แห่ง รายงานตรวจเรือประจำสัปดาห์ เรือแจ้งเข้า PI ทั้งหมด 17 ลำ จำนวนแรงงานที่ผ่านการตรวจ 146 คน เป็นสัญชาติไทย 136 คน เมียนมา 8 คน กัมพูชา 2 คน การแจ้งเรือออก PO จำนวน 12 ครั้ง จำนวนแรงงานที่ผ่านการตรวจ 76 คน สัญชาติไทย 75 คน กัมพูชา 1 คน ท่านใดที่ต้องการช่องทางการติดต่อของสำนักงานนะคะ สามารถติดต่อได้ 2 ช่องทาง ก็คือช่องทางที่ 1 คือสามารถติดต่อได้ด้วยตัวเองได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ตั้งอยู่ที่ชั้น 3 อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงาน ตำบลลำภู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส หรือติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 073 532 101 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ